อาสวัสดีนะทุกคนมูนี่อยู่กับซ่องบอราวันโบกมือนี่ไม่เทากํลังเดินทางไปตัวเมืองสวมุครเกศเนาะประวัติที่ว่าเอาเฮียนมันซื้อเนาะบวชที่เขากําลังศึกษาอยู่งั้นซึ่งเนื่องจากสถานการณ์ของโควิดสิบเก้าตอนีดกก็เลยไม่ได้พ้นพันลงเหนื่ยแล้วเผมก็เลยเปิดการเรียนการสอนทางออนไลับเนาะต้องเรียนให้จบจนเรื่ออีกปีครึ่งเนาะก็จะจบแล้ว ตอลอดตอนนี้เราขี่รถมาฮอดบ้านนาเกเน,ะนาะเมืองสมุทรทองในโซนเขตเนีเย่ยซึ่งห่างจากตัวเมืองเนโซนนี่เป็นอยู่ห่างสิบกิโลเมตรเนาะซึ่งโรงเรียนเัาจะไปเรียนเหนือจะเป็นห้องเรียนอื่นเนาะผมเองหโรงเรียนเทาเองเนาะเนื่องจากว่าโรงเรียนทัพเป็นบ่อนอที่อชัยเ่าบอกเป็นทั่วของ ้างไวไนะครับดีจะรังกับ แนวตัวโพตนี่ฮาแมนมาฮอดบนที่ว่าเขินวัดผู้ก็กเนาะแต่ว่ากายลงมาแล้วซึ่งห่างจากตัวอันเมืองชนเขตน43กมเนาะซึ่งตัวนี้ก็แม่นตัวนบนเจ้าไเครื่อง ได้จากธรรมชาติหรือว่าดิบดีชวนของชนิดหน่งกล้วยพุกมุกมี่นี่เปนขวงเส้นออเป็นวางขาย ทุกคนตัวนี้แม่นทำว่าหอดรักสามสิบหาเลยเนาะจึงทั้งขาเแม่นปั๊มน้ำมันเขาและรก็สิบหาเลยเนาะตอนนี้กันมันหอดทางแยกระหว่างสีดง,งกับตัวเ,เมืองสวรรค์เนาะเมืองกก่ชอนนั่นจึงเหลืออีกสามสิบสี่กเ,เมตรก็ฮหอดเนาะเมืองกก่ชอนจึงจากเส้นทาง นี่รนะเมือ่อไชอนอาจจะมีคุ้มนเนาะเป็นตาบ,บ,บช่อมไปขึ้นใส่กข้างเนี้ยโบเรียบเนาะ นาเซ็งแล้วเซ็งกระโมงใกล้จะหอดเพื่อนเอาลยเนอะเซ็งกายหงเยียนกดหมายมาละน้อยนึงเนาะเซงสซนทางก็นี่แมน่นตัวที่เอากำลังเงินกี่กายนี่แมน่นก็เจ้าสองแป้งใหม่เนาะหนึ่งจากว่านําไปดัดทางเนอะมันเห็นน้ำทวบ มันเลยเทนจะเขเลยเห็ดใหม่มันก็จะก็เห็ดทอใส่ใหม่โรบ้านเจ่าเห็ดหน,บบนี่้ในตู้ปลาเท้าเทอนัน โอเคนะทุกคนตัวน,นี้เขากำลังจะมาหอนบ้านโพดทรายเนาะเสงใจหอนเธอเนาะแล้วมาสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เนาะไปืเป็นกำลังใจการอีกคลิปข้างต่อไปของพวกเราเนาะขอจบ